สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะและเด็กๆทุกๆคนวันนี้ครูอ้ำจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะวันนี้ครูอ้ำจะมาชวนเด็กๆเรียนเลขหนึ่งเสาธงเอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมารู้จักตัวเลขหนึ่งกันนะคะว่าเป็นยังไงและสัญลักษณ์ของเลขหนึ่งเป็นยังไงนะคะอ่ะเลขหนึ่งเสาธง เด็กๆพูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะเลขหนึ่งเสาธงอีกรอบหนึ่งค่ะเลขหนึ่งเสาธงนะคะแล้วเราจะไปรู้จักการแทนค่าของเลขหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆรู้จักไหมคะว่าอันนี้คืออะไร ถ้าไม่รู้จักและพูดตามครูอ้ำไปเลยนะคะรู้จักพร้อมๆกันมะเขือเทศหนึ่งผล เท่ากับเลขหนึ่งค่ะมะเขือเทศหนึ่งผลเท่ากับเลขหนึ่งค่ะต่อไป เด็กๆคะอันนี้อะไรคะ เอ๊ะใครรู้จักบ้างอันนี้เขาเรียกว่ากะหล่ำปลี กะหล่ำปลีหนึ่งหัวเท่ากับเลขหนึ่งค่ะ กะหล่ำปลีหนึ่งหัวเท่ากับเลขหนึ่งค่ะ อ่าต่อไปเรามารู้จัก ผลไม้ อ่าเด็กๆต้องรู้จักแน่เลยค่ะเพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทานแล้วการขับถ่ายดีมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆควรทานเยอะๆนะคะ เอออันนี้เขาเรียกอะไรนะสับปะรดสับปะรดหนึ่งหัวเท่ากับเลขหนึ่งนะคะเด็กๆอ่าต่อไปเรามารู้จัก แตงโม โอ้โห เด็กๆต้องชอบทานแน่เลยค่ะเพราะว่าเป็นผลไม้ที่ทานง่ายด้วยนะคะอันนี้แตงโมหนึ่งลูกค่ะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เรามารู้จัก ลักษณะของเลขหนึ่งแล้วก็รู้จักแทนค่าเลขหนึ่งไปแล้วแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะค่ะเด็กๆได้เรียนรู้ตัวเลขหนึ่งไปแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะครูเบียร์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขสองนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สัญลักษณ์ก่อนเลยนะคะสัญลักษณ์ตัวเลขสองก็คือเหมือนเป็ดลอยน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนแค่การแทนค่าตัวเลขสองกันเลยนะคะอ่าเอ๊ะเด็กๆคะเด็กๆมาดูก่อนนะคะว่าที่มือครูเบียร์ คืออะไรนะคะเป็นสีแดงเด็กๆคะเขาเรียกว่าพริกหวานนะคะเด็กๆช่วยครูเบียร์นับนะคะว่าพริกหวานมีกี่ลูกนะคะอ่ะเด็กช่วยครูเบียร์นับเลยค่ะนับหนึ่งนับสองพริกหวานมีกี่ลูกคะ สองนะคะอ่าต่อไปค่ะเด็กๆคะมีสีเขียวๆนะคะมีสีเขียวๆอ่า เด็กๆดูนะว่าคืออะไรคะมะพร้าวเด็กๆช่วยครูเบียร์นับนะคะมะพร้าวมีกี่ผลนะคะนับหนึ่งนับสองมะพร้าวมีกี่ผลคะสองนะคะอ่ะต่อไปค่ะเด็กๆคะต่อไปมีสีเขียวเหมือนกันเลยอ่ามันคืออะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าผักกาดขาวเด็กๆช่วยครูเบียร์นับนะคะว่าผักกาดขาวมีกี่หัวนะคะนับหนึ่งนับสองผักกาดขาวมีสองหัวนะคะอ้าวเด็กๆคะวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้สัญลักษณ์อ่าแล้วก็เรียนรู้การแทนค่าตัวเลขสองแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกับครูเบียร์ใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะครูยุ้ยจะมาสอนเด็กๆเลขสามเด็กๆเชิญชมได้เลยค่ะวันนี้ครูยุ้ยก็จะมาสอนตัวเลขสามนะคะเลขสามมีลักษณะเหมือนนกบินค่ะแล้วก็เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแทนค่านะคะผลไม้ชิ้นแรกที่ครูยุ้ยจะให้เด็กๆมาแทนค่าช่วยกันนะคะคือ อะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้เรียกว่าแตงโม แตงโมมีกี่ชิ้นเด็กๆช่วยครูยุ้ยนับพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สามแตงโมมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆมีสามชิ้นมีค่าเท่ากับสามอ่าต่อไปนี่อะไรคะเด็กๆเด็กๆพอจะทราบไหมคะอันนี้เรียกว่าแครอทอ่าเรามาช่วยกันนับกันดีกว่าว่าแครอทมีทั้งหมดกี่หัวนะคะอ่านับหนึ่ง สอง สามมีกี่หัวคะเด็กๆมีสามหัวถูกต้องค่ะแครอทมีทั้งหมดสามหัว ต่อไปเรามาช่วยกันนับ อะไรเอ่ยสีเหลืองๆน่าทานจังเลยอันนี้เรียกว่ากล้วย กล้วยเรามานับกล้วยกันดีกว่าว่ากล้วยมีกี่ผลอ่าช่วยกับช่วยกันนับนะคะหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดกี่ผลคะเด็กๆอ่ามีทั้งหมดสามผลเก่งมากเลยค่ะให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้กันที่บ้านได้เลยเด็กๆสามารถนำสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็มานับแทนค่าหนึ่ง สอง สามง่ายมากเลยค่ะเด็กๆแล้วเรามาเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย